ครับก็สำหรับไฟต์นี้เราจะการันตีได้เลยว่ามันจะต้องมีนับแน่นอน ถ้าไม่น็อกจะต้องมีนับแน่นอน เพราะว่าต่างคนต่างจะ สู้กันบวกกัน อยากจะน็อกกันอยู่แล้วครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะ สนุกแน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ ผมทองพูนพีเคครับผม หรือว่าโล้นทองคำครับ
พูดถึงไฟท์ที่จะขึ้นชกไฟท์ต่อไปหน่อยค่ะสำหรับการเตรียมตัว
ก็สำหรับการเตรียมตัวไฟต์นี้นะครับ ที่จะชกเป็นไฟต์ต่อไปครับ ก็มีความมั่นใจมากเราซ้อมดีมากครับผม เราก็ ทำงานเป็นทีมครับ ทีม BK ก็ทุ่มเทให้กับผมเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนครับผม เราก็ตั้งใจฟิตซ้อมมาก ตอนนี้ร่างกายพร้อมแล้วครับ
พี่บอกว่าพี่ถามว่าเต็มร้อยไหมพี่บอกว่าเกินร้อย
ครับผม
อะไรบ้างคะที่เกินร้อย
เกินร้อยคืออย่างแรกเลยคือ หัวใจเราครับ หัวใจแล้วก็สภาพร่างกายเราเกินร้อยครับผม ตอนนี้เราก็ฟิตอัดซ้อมทุกวันทุกวันครับผม ก็เกินหัวใจเกินปอดทนได้ทนอยู่ทนไหวครับ
ผมว่าพูดถึงคู่ชกของเราครับ ที่ต่อยไปล่าสุดเนี่ยได้ศึกษาฟอร์มการชกแล้วก็เห็นฟอร์มการชกของคู่ชกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับคู่ชกของผมนะครับ ก็ซากาเลียครับ ก็เจี๊ยบก็ได้ศึกษามาเบื้องต้นครับผมก็พอสมควรละ เราก็ได้เห็นความรวดเร็ว ความรุนแรงของหมัดเขาครับผม แล้วก็มีจุดอันตรายอยู่เยอะพอสมควร เราก็ กลับมาแก้กันครับผมกับเทรนเนอร์กับลูกพี่เสี่ยแขกครับผมก็เป็นการแก้เกมที่หนักอยู่พอสมควรครับ
ตอนนี้พอเห็นรูปร่างของคู่ชกอะครับจะสูงกว่าเรารู้สึกจะประมาณสัก8
ครับ
เซนเลยคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาไหมครับที่จะต้องต่อยกับคู่ชกที่สูงกว่าขนาดนี้
ครับ ครับ ก็สำหรับคู่ชกที่สูงกว่าเจี๊ยบนะครับ เจี๊ยบก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ชกมวยมา 17 ปียังไม่เคยสูงกว่าใครเลยครับ
น้ำหนักที่ชกในไฟต์นี้เท่าไหร่ครับพิกัดที่เราชก
ก็สำหรับน้ำหนักที่ชกในไฟต์นี้นะครับ ก็น้ำหนักพิกัด 125 ปอนด์ครับ
ก็คือเป็น strawweight นะ
ครับ เป็นรุ่นสตรอเวทครับผม
คู่ต่อสู้ของเรานี่เท่าที่ เราตามกันมานะฮะรู้สึกว่าจะมีสถิติชกในแบบมวยสากลเนี่ยสี่ไฟต์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ชนะรวด
ครับ
แล้วก็มีดีกรีรู้สึกจะเป็นทีมชาติของ UAE ด้วย
ครับผม
ตรงส่วนเนี้ย ยังไงก็ตามแต่เหมือนว่าเขา skill หมัดเนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดา
ครับผม
กังวลไหม
คือตรงนี้เป็น มันดีสำหรับเรามากครับผม มันคือเรารู้สึกว่า คู่ชกเก่งครับผม เราก็มีเป้าหมายความพยายามที่เราอยากจะชนะคนที่เก่งๆกว่าเรา คนที่มีประสบการณ์ทักษะการออกหมัดที่ดีกว่าเราครับผม เราก็เป็นเป้าหมายที่ดีครับผม
นอกจากหมัดนอกจากรูปร่างแล้ว ตัวเจี๊ยบเอง มองเห็นจุดเด่นอะไรอีกครับ
นอกจากหมัดนอกจากรูปร่างที่จะมองเห็นจุดเด่นของซากาเลียนะครับ ก็ มันก็ความ หนักเร็วนี่แหละครับก็ทักษะการ ออกมวยออกหมัดนะครับเราก็มองเห็นตรงนี้เขาเด่นๆครับผมซึ่งจุดอ่อนเขาเจี๊ยบก็มองว่าเขาอาจจะด้อยในเรื่องการชกมวยไทยครับผมประสบการณ์นะครับเรื่องการ ประสบการณ์การชกมวยไทยเขาอาจจะน้อยอะไรเงี้ยความทนทานการโดนอาวุธของมวยไทยของเราเนี่ย คือน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ช่วยบอกกับเรานะครับว่าเกมในไฟต์นี้มันจะจบยังไง
ก็สำหรับเกมในไฟต์นี้นะครับ เจี๊ยบก็ได้ข่าวว่าซากาเลียบอกว่าจะน็อกเจี๊ยบภายในยก2ครับผม ก็เขาบอกว่าจะ พยายามฉวยโอกาสในตอนที่เจี๊ยบออกอาวุธแล้วก็สวนกลับเจี๊ยบแล้วก็น็อกเจี๊ยบภายในยก2เจี๊ยบก็อยากจะบอกว่า เจี๊ยบก็อยากจะบอกกลับไปว่ามันไม่น่าจะถึงยก2หรอกครับเพราะเจี๊ยบจะน็อกซากาเลียในยก1ครับผม
น่าแสดงว่าเราอาจจะได้เห็นโบนัส
ครับเราเจี๊ยบคิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับผมเพราะว่าคือฝั่งซากาเลียก็คิดว่าจะน็อก เราฝั่งเราก็คิดว่าจะน็อกซากาเลีย ครับผมมันก็น่าจะบวกกันมันเลยแหละถ้าไม่น็อกมันก็ต้องมีนับแน่ๆครับผม
ถ้าได้โบนัสเห็นว่าจะเอาไปสร้างค่ายที่
ครับ ครับ
มหาสารคามใช่ไหมคะ
ครับถ้าได้โบนัสเจี๊ยบก็คือส่วนหนึ่งเจี๊ยบก็จะแบ่งไป คือสนับสนุนค่ายของคุณพ่อของเจี๊ยบครับผมก็จะต่อเติมมากขึ้นครับก็จะขยายคือตอนนี้กำลัง พูดคุยเจรจาในการซื้อที่ดินเพิ่มครับ ก็จะขยายค่ายนะครับ
วันนี้ย้อนไปเรื่องของพิกัดน้ำหนักของทองพูนนิดหนึ่งครับ เพราะว่าก่อนที่จะมาต่อยในรายการวันใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะขยับเวทขึ้นมาเป็น 125 ปกติจะต่อย 118.9 น้ำหนักที่ดีที่สุดของทองพูนตอนนี้คิดว่ามันอยู่ที่
ครับ
125 ไหมหรือว่ามันต่ำกว่านี้ได้ครับ
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเจี๊ยบโดยตัวเจี๊ยบมั่นใจก็คือน่าจะ120ครับ คือมั่นใจใน120เราไม่เสียเปรียบใครมากครับ ซึ่ง125เจี๊ยบก็มองว่าจะเสียเปรียบเยอะอยู่พอสมควรเพราะเราก็ไม่ค่อยได้ลดเยอะอะไรเงี้ยแต่ ก็ดีเพราะว่าค่าน้ำในวันใหญ่นี่ยากมาก เรา มันทำให้เราทำผ่านง่ายครับก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักแล้วเราก็ไปโฟกัสในการชกในการวางแผนการชกของเราครับผม
อย่าง 125 นี่เราคุมอยู่ประมาณกี่กิโลครับ
125ประมาณลดประมาณ 2-3 โลเองครับ
เพราะงั้นน้ำหนักที่มันเพิ่มมาจากที่เราเคยชกดีที่สุด
ครับ ครับ
120 เพิ่มมาต่อยใน 125มันมากขึ้น5ปอนด์
ครับ ครับ ครับผม
ตรงนี้มันจะทำให้อะไรหลายๆอย่างในตัวเราศักยภาพอะไรหลายๆอย่างตัวเรา
ครับ
อย่างเช่น พลังหมัด
ครับ
มันน้อยไปกว่าตอนต่อย 120นะครับ
ครับ คือศักยภาพในตัวเราอ่ะคือมันดีเท่าเดิมแหละแล้วมันก็จะดีมากขึ้นด้วยเพราะเราได้เปิดโอกาสเราชกในเวทที่ใหญ่ขึ้นเจออาวุธที่หนักขึ้นครับผมมันทำให้เราทนทานมากขึ้นครับผมคือปัญหามันอยู่ที่คู่ชกซะมากกว่าคือคู่ชกเราจะตัวใหญ่ครับผม แค่นั้นเองครับ
แล้วนี่จะเป็นปัญหาไหมครับ เพราะดูท่าทางแล้วสกาเลียน่าจะเป็นมวยเต็มเวท
คือถามว่าเป็นปัญหาไหมเจี๊ยบก็มองว่าเป็นปัญหาทุกไฟท์คือการชกมวยมันต้องเป็นปัญหาอยู่แล้วคือเรา มีหน้าที่ที่จะผ่าอุปสรรค สู้ ชนะปัญหาให้ได้แค่นั้นเองครับ
ผ่านไฟต์นี้ไปแล้วนี่เรา
ครับ
ตั้งเป้าไงบ้างครับ
คือถ้าผ่านไฟต์นี้ไปเราตั้งเป้ายังไงคือเจี๊ยบ ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นเราคิดว่าเราตั้งเป้าไฟต์นี้ก่อน ตั้งเป้าไฟต์นี้ให้บรรลุคือเราชนะคนที่เก่งกว่าเราให้ได้ครับ ชนะคนที่ตัวโตกว่าเราให้ได้โฟกัสไปทีละไฟต์ทีละจุดครับผมก็ไฟต์หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันครับ
มีอะไรไหมพี่ อย่างนั้น สุดท้ายแล้วครับทองพูนครับอยากจะให้เชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ครับในวันที่เราจะต่อยในเสาร์หน้านี้ครับ
ครับ ครับ <coughs> ก็สุดท้ายนี้เจี๊ยบก็ฝากชาว FC ช่วยเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะครับก็เจี๊ยบก็ชกวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ครับวันเสาร์ครับผมก็ รับชมได้ทางช่อง 7 HD ครับผมแล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook One Championship ครับเป็น One Fight Night 22 ที่จะถึงนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจี๊ยบพี่ฝากทิ้งท้ายหน่อยว่า